สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมนะคะ ร้านนัวลาว พามา Update เมนูข้าวแกงวันนี้นะคะ หมูหวานค่ะ เมนูขายดีของเรา วันนี้มีผัดคะน้าใส่หมูนะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นคั่วไก่ลาว แล้วก็อันนี้เป็นผัดกะเพราค่ะ ก็อันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลานะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อืม แล้วก็ อันนี้เป็นแกงไก่ใส่หน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีนี่ค่ะ ผัดหน่อไม้นะคะ เมนูโปรดของหลายๆคน นี่ค่ะ มีต้มมะระนะคะ นี่ค่ะ ต้มมะระใส่กระดูกค่ะ ค่ะ ก็มีลูกชิ้นนะคะ มีลูกชิ้นปลานะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แกงลาวหน่อไม้นะคะ อันนี้ แล้วก็มีคั่วกลิ้งค่ะ นี่คั่วกลิ้ง แล้วก็ ไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ มีต้มยำไก่น้ำข้นนะคะ ต้มยำไก่น้ำข้น แล้วก็อันนี้เป็นผัดผักรวมมิตรค่ะ อันนี้จะมีผัดผักรวมมิตรนะคะ ใส่เห็ดด้วยนี่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ค่ะ แวะมานะคะที่ร้าน Nua Lao Thai เจ็ดหกแปด George Street Sydney นะคะ ช่วงล็อกดาวน์ ร้านนัวลาวเปิดทุกวันนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีโครงการดีๆนะคะ โครงการมีข้าวเราแบ่งกันกินนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในยามที่ทุกคนลำบากกันอย่างนี้นะคะ พี่อ้อมก็กับเพื่อนๆนะคะ ก็มีแจกข้าวแกงค่ะ ทุกวันวันละห้าสิบกล่องนะคะ สี่โมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ เราจะแจกจนกว่าจะปลดล็อกดาวน์เลยค่ะ โอเค ขอให้ทุกคนปลอดภัย stay safe นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ